ประเพณีสืบสานบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรนะครับจัดงานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสืบสานบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรนะครับ
จังหวัดยโสธรโดยการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีในรูปแบบหลากหลายเช่นพิธีบูชาพระแม่โพธิ์ศพการสาธิตขบวนแห่ผีตาแหกขบวนแห่กลุ่มข้าวใหญ่นะครับการก่อปราสาทข้าวการประกวดดนตรีพื้นบ้านการประกวดอาหารพื้นบ้านการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพื้นบ้านการประกวดธิดาบุญคุณรานกิจกรรมพาแรงการประกวดความสวยงามการประกวดสายพันธุ์ไก่ชนพื้นบ้านเป็นต้นนะครับแล้วก็ครับ บวร เป็นกลไกในการขับเคลื่อนครับน้องกิ่งครับ
ถูกต้องนะคะจากความงดงามนะคะของวิถีวัฒนธรรมชุมชนในงานประเพณีบุญคุณลานในครั้งนี้นะคะจังหวัดยโสธรค่ะจึงได้กำหนดนะคะแนวทางในการพัฒนาและก็ยกระดับการงานสืบสานประเพณีบุญคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรนะคะเพื่อที่จะถ่ายทอดค่ะและก็เผยแพร่ประเพณีที่เป็นสิริมงคลวัฒนธรรมอันดีงามที่เกี่ยวกับข้าวนะคะไปสู่สายตา
สอนศรีวิชัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรประธานในพิธีแถลงข่าว ท่าน ธนพัฒน์ศรีชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดยโสธร ท่านอดิศักดิ์นามวงศ์ท่าน นายอำเภอกุดชุม ท่านวาสนา ชัยพันนา วัฒนธรรม จังหวัดยโสธร
ค่ะท่านธนพรภูลเพิ่มค่ะผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานอุบลราชธานีค่ะท่านดรประยงแก่นลาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรท่านมงคลชื่นตานายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาท่านพิทักษ์ศรีวสุดท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะวาศรีชนะค่ะท่านภริยาท่านสสด้วยนะคะ
กระผมนายณัฐวิโรจน์สุวรรณราชนะครับ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลเมืองยโสธรวันนี้รับหน้าที่พิธีกรแถลงข่าว
ค่ะและ
งานในวันนี้ครับ
ค่ะและดิฉันกิ่งดาวสุอาทิตย์นะคะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะดำเนินการแถลงข่าวการจัดงานสืบสานประเพณีบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถียโสธรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะขอความร่วมมือจากทุกๆท่าน นะครับท่านที่นะครับมีส่วนร่วมกันเป็น เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับประชาสัมพันธ์งานนี้ออกไปนะครับสื่อมวลชนร่วมกันช่วยกันแชร์ประชาสัมพันธ์ในการจัดงานนะครับ สืบสานประเพณีบุญคุณลานตำนานข้าวเกษตรอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางโซเชียลมีเดีย Facebook หรือ TikTok นะครับเพื่อร่วมกันกระจายข่าวสารการจัดงานนะครับให้ไปได้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาร่วมสัมผัสกับศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่ชาวกุดชุมนะครับชาวกุดชุมได้ร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดนะครับเพื่อเป็นการยกระดับประเพณีบุญคุณลาน
งานประเพณีในครั้งนี้นะคะก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนให้ช่วยแพร่กระจายข่าวนะคะสำหรับงานในครั้งนี้โดยเฉพาะพี่น้องชาวยโสธรในทุกๆอำเภอและก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยรวมถึงพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเลยนะคะและก็พี่น้องทั่วโลกได้รับทราบถึงการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขออนุญาตช่วงนี้เข้าสู่พิธีการนะครับแถลงข่าว นะครับการจัดงานสืบสานประเพณีบุญคุณลานตำนานข้าวเกษตรอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตกราบเรียนท่าน นะครับชาญชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านธนพัฒน์ศรีชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขตสามท่านต่อศักดิ์นามวงศ์ท่านนายอำเภอกุดชุมท่านวัฒนาชัยพนาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร
ค่ะร่วมด้วยหน่วยงานภาคีเครือสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะท่านดรประยงแก่นลาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรท่านมงคลชื่นตานายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาท่านพิทักษ์ศรีวสุดค่ะท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ครับในลำดับแรกครับผมต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้กล่าวถึงนโยบายนะครับในการส่งเสริมสนับสนุนนะครับเกษตรอินทรีย์และก็ประเพณีวัฒนธรรมตามวิสัยทัศน์ของจังหวัดยโสธรเมืองเกษตรอินทรีย์เมืองแห่งวิถีอีสานขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ
ให้มีกระแสเงินสะพัดในจังหวัดนะครับ กิจกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสนุกสนานหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันก็จะเกิดการสะพัดของเงินนะครับ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดเรา อีกอย่างหนึ่งเมืองเราเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมอยู่มาหลายจังหวัดแล้วเนี่ยอยากกราบเรียนเลยนะครับ คนยโสธรน่ารักมาก นะครับและคนยโสธรเป็นคน จิตใจ เป็นคนใจงามอ่ะต้องพูดอย่างนี้นะครับเป็นคนใจงามนะครับแล้วก็งานบุญคูณลานเนี่ยหรือบุญคูณข้าวเนี่ยนะครับเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำแล้วก็จะได้บุญ นะครับทำแล้วได้บุญเพราะว่าเป็นการสร้างความเจริญเติบโตให้กับ กับทุกคนนะครับเป็นการสร้างชีวิตให้กับทุกคน ก็งานนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับช่วยกันมานะครับเดี๋ยว มีในขบวนเกวียนด้วยนะอ๋อโอเคมีใช่ไหม ไม่เอามาวันนี้เลย อยากดูนะครับก็ ในเบื้องแรกขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะท่านพิธีกรสวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรประธานในพิธีนะฮะท่านก็การันตีนะครับเกี่ยวกับการส่งเสริมการสนับสนุนเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะครับเชื่อได้ว่าวันที่หก ถึงวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับคงจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับให้มาเที่ยวงานมากกว่าทุกปีสมกับจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของยโสธรครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตนะครับกราบเรียนเชิญท่านธนพัฒน์ศรีชนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดยโสธรได้กล่าวถึงนโยบายการส่งเสริมการขับเคลื่อน นะครับงานวัฒนธรรมประเพณีในพื้นที่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับกราบ
ลูกหลานบ้านเราคนอำเภอกุดชุม นะครับผมก็ได้เกิดอยู่ที่นี่นะครับมาจะสามสิบปีแล้ว ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอ่อเมื่อสี่ปีที่แล้วท่านดรพิกิตศรีชนะ อดีตเลขารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ท่านได้ คิดเรื่องประเพณี ของคนอำเภอกุดชุมว่าทำยังไงถึงจะมีประเพณีเป็นของอำเภอตัวเองนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ ก็มองว่าประเพณีนี้ บุญคุณลานี้เป็นสิ่งที่ดี ทำให้คนรุ่นใหม่ๆที่ไม่รู้จักเรื่อง บุญข้าวนะครับ
ใจภายในงานจะมีอะไรยังไงบ้างนั้นนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอดิศักดิ์นามวงศ์ค่ะท่านนายอำเภอกุดชุมนะคะได้กล่าวถึงการดำเนินการจัดงานประเพณีบุญคุณลานนะคะกำหนดการจัดกิจกรรมภายในงาน รวมถึงการรวบรวมข้าวอินทรีย์ของคนในชุมชนค่ะเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ท่านชาญชัยสอนศรีวิชัยนะครับประธานในพิธีวันนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับประเพณีบุญคุณลานนะครับตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่ง จัดที่อำเภอกุดชุมนะครับสำหรับกระบวนการทำงานนะครับเรามีแนวคิด เกี่ยวกับประเพณีบุญคูณลานนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบสองชาวอีสาน กระทำในเดือนยี่นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ตรงนี้เราเลยใช้หลักกระบวนการมีส่วนร่วม นะครับ ผ่านหลักบวรก็คือบ้านวัดราชการนะครับ บ้านคือทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หมู่บ้านมีแนวคิดความเชื่อคล้ายๆกันนะครับ มาช่วยกันคิดช่วยกันทำตั้งแต่บริจาครวงข้าวนะครับ ร่วมกันนำฟางวัสดุต่างๆ มาประดับให้สวยงามนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการมีส่วนร่วม ส่วนสุดท้ายคือภาคราชการหน่วยงานภาคการเมืองนะครับ เข้ามาเป็น หน่วยหนุนเสริม ให้ประเพณีท้องถิ่น มีความน่าสนใจมีรายละเอียดที่ทันสมัยนะครับ เพื่อให้เป็นที่แพร่หลายและเป็นที่นิยมนะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่าจะยกระดับนะครับ ประเพณีตรงนี้ไปสู่ประเพณี ที่เป็นหน้าเป็นตาของอำเภอของจังหวัดต่อไปนะครับ อันนี้คือกระบวนการมีส่วนร่วมการจัดกิจกรรมนะครับสำหรับกำหนดจัดกิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ เก้า ท่านจะได้พบกับกิจกรรมที่สะท้อนวิถีชีวิตชาวจังหวัดยโสธรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่เกวียนโบราณ เช่นขบวนผีตาแหก ขบวนตำนานข้าวอินทรีย์ ขบวนบูชาพระแม่โพธิ์ศพนะครับ ซึ่งในวันเดียวกันจะมีการแสดง แสงสีเสียงสื่อผสม ตำนานข้าวอินทรีย์นะครับ ให้ท่านได้รับชมนะครับ นอกจากนี้ภายในงานก็ยังจะมี การจัดแสดงนิทรรศการนะครับ ข้าวอินทรีย์ นิทรรศการ ความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ตลอดจน การจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม สินค้าโอท็อป สินผลิตภัณฑ์ มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกชมนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาร่วม ให้กำลังใจนะครับ มาร่วมสืบสานประเพณีท้องถิ่นอันดีงามนี้ให้คงอยู่นะครับ และก็เป็นที่แพร่หลายต่อไป หกถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ
เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันวาสนาชัยพนาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร ในนามตัวแทนกระทรวงวัฒนธรรมนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นราชการบริหารส่วนภูมิภาค ซึ่งเรามีบทบาทหน้าที่ในการให้การส่งเสริมสนับสนุนงานด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่อยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการ ให้การส่งเสริมงานด้านวัฒนธรรมประเพณีตามวิถีอีสานของเรานะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้พยายามที่จะยกระดับงานประเพณีให้เป็นงานประเพณีที่จะสามารถนำเอาความเป็นวัฒนธรรมนั้นนะคะให้ติดอยู่ในตลาดหรือว่าสามารถที่ยก ระดับงานประเพณีนี้นำไปสู่การท่องเที่ยวได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านดรพิกิตศรีชนะในสมัยนั้นนะคะ ท่านก็พยายามที่จะผลักดันให้ประเพณีบุญคูณลานนี้เป็นประเพณีหนึ่งที่ต้องบรรจุอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยว ซึ่งให้เห็นว่าผลผลิตในนาของข้าวท่านนั้นอุดมสมบูรณ์ ก็เปรียบเสมอกับปราสาทข้าวของเรานะคะ ถ้าหากปราสาทข้าวของเรายิ่งใหญ่สวยงามและก็สูงเท่าไหร่นั่นก็คือผลผลิตของตัวข้าวในนาของอำเภอของเรานั้นได้ผลผลิตมากนะคะ อยากจะเชิญชวนท่านเมื่อเข้ามาเยี่ยมชมมาจับจ่ายซื้อขายผลิตภัณฑ์ หรือเข้ามาเที่ยวชมงานที่เราพยายามที่จะรังสรรค์ให้ท่านนะคะได้สัมผัสหรือเช็คอิน หนึ่งก็คือว่าเรามีแคมเปญให้ท่าน แฮชแท็กนะคะบุญคูณลานกุดชุม แชร์ไปยังเพจนะคะ ผ้าไทยเมืองบั้งไฟโก้ยโสธร ท่านจะได้รับเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร อันนี้คือแคมเปญแรก แคมเปญที่สองนะคะ ถ้าหากท่านเข้ามาแล้วนะคะ ให้ท่านช่วยแชร์ภาพ ให้ภาพที่ที่ท่านแชร์นั้นท่านมองว่าเป็นภาพที่สวยที่สุดในงาน ท่านแชร์ไปไม่ต่ำกว่าสามช่องทางนะคะ ให้แชร์ภาพไปไม่ต่ำกว่าสามช่องทาง แล้วท่านส่งภาพนะคะ เข้าไปยังเพจ เพจของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร เราจะมีคณะกรรมการในการคัดเลือกนะคะ และเราจะให้สิทธิ์ของท่านเข้าร่วมโครงการเที่ยว เขาเรียกว่าเส้นทางท่องเที่ยววิถีถิ่นวิถีไทยยโสธรของเรา ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์นี้ จะพาท่านไปเที่ยวชุมชนคนทำมาลัยที่อำเภอมหาชนะชัย ซึ่งจะจัดต่อจากงานบุญคูณลานของเรานะคะ เราพาท่านไปเที่ยวชม สองวัน สองวันหนึ่งคืน ฟรี ฟรีนะคะท่านเรา
รวมไปจนถึงที่ชมอยู่ที่บ้านด้วยนะคะธนวรพูลเพิ่มค่ะผู้อำนวยการทททสำนักงานอุบลราชธานีซึ่งดูแลพื้นที่อุบลราชธานียโสธรและก็อำนาจเจริญนะคะก็ด้วยความยินดีที่เมื่อสักครู่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้กรุณาให้เกียรติพูดถึงเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะคะทุกท่านได้ยินเรื่องกิจกรรมครบหมดแล้วนะคะ ก็จะขออนุญาตนำเรียนถึงเรื่อง ความน่ารักที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้ติดใจตรงคำที่ว่าเราจิ๋วแต่
เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญสูงสุดของอำเภอกุดชุม ทำไมผมต้องกลับเรียนว่า วันนี้เป็นวันสำคัญก็เป็นวันประกาศ ให้พี่น้องภาคประชาชนได้รับรู้ว่าของดีจังหวัดยโสธรยังมีอยู่ที่เมืองกุดชุมแห่งนี้ ก่อนอื่นผมต้องกลับเรียนพี่น้องสื่อสารมวลชนทุกแขนง รวมทั้งพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังที่อยู่ทางบ้านทั่วทุกมุมของประเทศไทยที่รักทุกท่านครับ คำว่าบุญคูณลานตำนานข้าวอินทรีย์เนี่ย ก่อนที่พวกเราจะเห็น ปราสาทรวงข้าวที่สวยสดงดงามกำแพงแก้วฉัตรเงิน ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่ด้านหลังของคณะผู้แถลงข่าวในวันนี้ เราได้เตรียมการกันมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึง วันนี้ จากหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหมู่บ้าน ที่เรารวมตัวกัน เตรียมความพร้อมคัดเลือกเอารวงข้าวที่สวยที่สุดดีที่สุด เกือบสองล้านรวงก็ประมาณล้านเจ็ดแสนกว่ารวง
การแสดงวงโป่งรางนะครับให้ได้ชมกันด้วยครับ